พามาชมประเพณีบุญผะเหวดวัดบ้านหัวช้าง วันที่ สิบห้า กับ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ขณะนี้เป็นการเตรียมงานนะคะ กิจกรรมพิเศษในงานก็จะมีการจับสลากสอยดาวนะคะ
ไออากาศทางสองกินขนมตัวไม่นางวันสีเสียใจ มาพานกาเกียงเลียง
วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ได้เวลาแห่พระเวสสันดร นางมัทรี แห่รอบหมู่บ้านนะคะ ปีนี้ ปกติจะแห่จากป่าหิมพานต์เข้าวัดนะคะ ปีนี้จะเอารอบหมู่บ้าน ให้ประยุกต์กับยุคสมัยนะคะ พอดีป่าไม่พร้อมหรือยังไงไม่ทราบ ปีนี้ก็เลยเอารอบบ้านนะคะ แห่ แห่รอบบ้าน รอบหมู่บ้าน แล้วก็ไปเข้าที่ เอ่อ วัดรวมตัวกันที่วัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะเข้าไปรวม ตัวที่วัด แล้วก็ แห่รอบวัดอีกสามรอบนะคะ ประวัติพระเวสสันดรชาดก ชาวบ้านจะแห่ผ้าผะเหวด ผ้าผะเหวดนี้จะบอกเล่าประวัติพระเวสสันดรชาดก จะมาฟังพระเทศน์สิบสามกัน การใช้ผ้านี้จะเป็นผ้าที่อนุรักษ์ที่ใช้แห่ทุกปีทุกปี สมมุติว่า สมมุติ เขาวงกตนะคะ สมมุติ แล้วก็จะแห่อัญเชิญพระเวสสันดรนางมัทรี เพื่อเข้าสู่เมืองสิ้นสุดที่วัดนะคะ ก็คือสมมุติเป็นที่เมือง เราก็ จะฟังเทศมหาชาติจากกันทศพรจบที่กัน กันนพรนะคะ ขณะนี้ผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะมารอ ที่เดินไม่ไหวเหนื่อยก็จะมารออยู่ที่วัด นะคะ ดูบรรยากาศรอไปเรื่อยๆนะคะ ขณะนี้บรรยากาศก็จะยังผู้คนยังไม่เยอะนะคะ เพราะว่าไปแห่พระเวสสันดรรอบเมืองอยู่นะคะ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ ฟังเพลงเพราะๆขณะรอแห่พระเวสสันดรนางมัทรีเข้ามาในเมือง จะพาชม บริเวณวัดนะคะ ในการเอาบุญผะเหวดจะมีการประดับประดาธงทิว ข้าวตอกดอกไม้ ธงสัตว์ต่างๆ เช่นเต่า ตะขาบ จระเข้ นางเงือก รวมทั้งนำเอาปลาบู่ ปลาเข็ง กุ้งหอยปูปลามาใส่ในถังน้ำ พร้อมดอกบัวบูชาจัดมาไว้ในซุ้มธรรมาสน์นะคะ เพื่อให้สัตว์ต่างๆได้มีโอกาสฟังธรรมด้วยกัน นั่นคือคนโบราณให้ความสำคัญกับสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้เท่าเทียมกับวิถีแห่งการดำรง เป็นปริศนาธรรมอย่างหนึ่งนะคะ ประเพณีนี้เป็นการเชิญพระเวสสันดรเข้าเมือง จะเริ่มพิธีในเวลาประมาณ สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น ซึ่งอาจจะดำเนินการแบบเต็มรูปแบบหรือบางส่วนก็ได้นะคะ คือสมมุติตัวละครคือเตรียมผู้ชายหนึ่งคนแสดงเป็นพระเวสสันดร และผู้หญิงหนึ่งคนแสดงเป็นนางมัทรี ให้ทั้งสองคนแต่งกายเหมือนกับสัตว์สมัยก่อนและให้ไปรออยู่ อยู่ที่ป่าตรงที่เคยไปเชิญพระเวสสันดรเข้าเมืองทุกปีนะคะ ขอขอบคุณการติดตามรับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะคะ เดี๋ยวฉันจะหาคลิปใหม่ๆมาให้ดูนะคะ